ค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีนุ่งผ้าแบบโบราณนะคะ เป็นพิธี นุ่งแบบจับจีบหน้านางและปล่อยชายพกนะคะ สมมติว่าเรามีผ้านะคะ หนึ่งผืน แบ่งผ้านะคะ ให้ฝั่งที่เราจะพับเป็นชายพกนี่ยาวกว่าฝั่งที่จะเป็นหน้านางนะคะ เราแบ่งผ้าเสร็จนะคะ จับตรงนี้ผูก เป็นปมธรรมดา ผูกให้แน่นนะคะ แต่ว่าถ้ากลัวไม่แน่นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาด้ายเข็มกับด้ายมาสอยติด ให้มันอยู่หรือว่าจะติดเข็มกลัดก็แล้วแต่ตามสะดวกนะคะ เรามาจับผ้า ฝั่งนี้พับประมาณ2นิ้ว 2 นิ้วมือ ห่างออกนิดหน่อยนะคะ ครับ พับเก็บไปเรื่อยๆ พับเก็บมาถึงประมาณนี้แล้วนะคะ ให้พลิกฝั่ง ให้พลิกกลับฝั่ง จับตรงนี้ แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาชายโพกตรงนี้สอดขึ้นมา ตรงนี้ที่มันจะเหลือตรงย่นๆตรงนี้นะคะ ให้จับ ตรงนี้แล้วสอดขึ้นมาไว้ กับชายโพกนะคะ นี่นะคะ คือสอดไว้ตรงนี้แล้วก็ดึง จะทำให้ผ้าตรงนี้เนียนเนียนสวย หน้านางก็ทำเหมือนกัน ตรงหน้านางนี้แล้วแต่ว่า เราจะเลือก ลายผ้าตรงไหนออกมาโชว์ ความกว้างหรือขนาดของหน้านางนี่ประมาณ3นิ้วประกบห่างออกได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเกินกลายเป็นใหญ่ไป พอจะหมดนี่เราจับขึ้นมานะคะ พับลงไป มาจับหน้านางให้สวยงามขั้นตอนสุดท้ายที่จะลืมไม่ได้เลยจับสองฝั่งแล้วดึงลงนะคะ ให้ผ้าถุงเข้าเชฟ นี่ค่ะก็จะได้เป็นการ นุ่งผ้าถุงแบบโบราณที่เป็นมีจีบหน้านางแล้วก็มีชายพกนะคะ